โอ้ ทำอะไรกันเนี่ย ไหน มาดูปลาครับพี่น้อง โอ้ เอาไปกินบุญเดือนสี่ กำลังหลาย ท่านนั่นเกลือไป
เกลือเลย นี่ปลาตะเพียน พอดีทอด
ปลาเยอะแล้ว เอ้า ผู้ใดจะนอนฮะ
ไหน แซม
อ๋อ โอ้ โอ้ พุ่นน่ะ เขา
โอ้
ทางนั้นเกลือไป
เกลือเลย
ไปเบิ่งอีกไป ไปเบิ่งทางพุ่น
เกลือบ่หลายนะ
ค่อยเกลือ สิค่ำมันจะขึ้นหั้นนะ
โอ้
มันหิว
ค่ำๆ ที่เกลืออีก
มันบ่ทันหิวเด้
มันหิวอยู่ มันกินหลาย
ไปกาทางพุ่น
แค่มันเข้ามา มันก็
มาดูทางนี้ครับพี่น้อง มาดูทางนี้ บรรยากาศที่สวนเรา บ่าย 2 บ่าย 3 เจ๊ขาวพาเกลือปลา ลงไปไหมแค้น
ไป มันมา
ไปทางนี้ ไปทางนี้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ตัวหลายอยู่เนาะ
หลาย ตัวนี้มีแต่ปลาตะเพียน ปลานิลนะ
โอ้ ลมเย็น ลงไปแค่ ลงไป ลงไป ลงไปเร็ว โอ้ ปลาดุกก็มี ปลาดุกก็มี
ทอยังอยู่ มันเดี๋ยวมันกิน
โอ้ โอ้
มันไหลไปทางไหน มันไหล
ไปไหมแค้น ลงไปเร็ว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 
นี่ปลาดุกเลย
ปลาดุกตัวใหญ่เด้ เอาไปแม่ เจ๊ขาว
ไปยังไปนี่ เอาเบียร์มานั่งกิน
เฮ้ย ไปไส
ไปใช้
เบียร์ไหม
ก็บอกมันให้ตัวมันนั่ง
ไปกินพุ่นหน้าบ้านพุ่น
พอดี
บรรยากาศดี
กิน กันนะสิคั่วเป็ดไว้อีวิว อันไอ้หมวมันคั่ว
โอ้จะกินกันเลยดอกยังอิ่มอยู่
เนาะ
นะปลาตัวใหญ่มาก แคน
อุ้ยปลาตะเพียนตัวนี้
ใส่
มันไปอยู่นะมันมากินเฮ้ยบุกแดงมีแต่ตัวใหญ่บุกเด้อ เด้อมันอิ่มแล้วบ่นี่อันนี้ อันนี้มีแต่ตัวใหญ่บุกเด้นี่นี่นี่
อืม
เฮ้ย
พุ่นอ่ะ
อุ้ย บุญนาทีเอาขืนถอดเด้อ อันนี้ ใหญ่นี่เราเฮ้ย
ให้น้องไม้มาลง ให้น้องไม้อนัตยามาลง กับอุ๋งอิง
เออทุบลงโดดเนาะ
มา มามาเตรียมมาผีมามา แซม อย่าอ่อนหลายวะ เจ๊ขาวมันสิแดดบ่อยู่นี่บ่แดดเนาะ โอ้ บรรยากาศดี อีกจัก2-3 ปีเขาจังทาสีใหม่เนาะ
สวยอยู่
โอ้พุ่นน่ะ เกี่ยวข้าวทั้งพุ่น บรรยากาศดีดีพี่น้อง เอ้อ พุ่นน่ะตั้งพุ่น
งามต้นสวน
มันต้องปลูกเป็นเดินเดินเลย มันจะงาม อันนี้เขาหว่านแบบว่า เทิงหว่านเทิงแบบฝนตกมันก็ไหลถิ่ม
มันบ่เหลวซื่อๆมันฝ่าวเด้ มันบ่ได้ขุดให้มันอันนั้น ให้ดินมันหลวนนะนะ ขุดลงบ่เลิกซ้ำบาด
อีวิวก็แต่งตัวคืออยู่ญี่ปุ่นได้สู เขาก็บรรยากาศ
หนาวเนาะ อยู่หันหันลมหนาว
ไปแม่
ปลาทอง
หือ
นั่นน่ะ เห็นไหม ห่านป้าเห็นไหม
ใช่
อะไร
ไปเลย
น่ะฮันเดป้าตบฮันเด มีแต่ต้นใหญ่ๆ
โอ้
แม่นยายรวยบ่บ่แม่นเนาะ
บ่
เราบ่มา เราบ่เห็นละแคนเมื่อแล้วบ่ แคน
ก็ใครจะรู้คนก็จะร้อยเฮ็ดอยู่ เอาก็อยู่นี่ดิ
ว้าวอาบน้ำแล้วอาบน้ำแล้ว
แกหนาว
แคนมันหนาว มันหนาวมันหนาว โอ้พุ่นอ่ะ อย่ามานี่เด้ โอ้ กินน้ำแน่เด้อ กินน้ำแน่ สีมือไร สีมือไร เนี่ยเลยดิ บิว ตัวนี้งามงาม งามตัวหอดวังสวยๆแหละ มืออื่นมือฮื้อก็ไปอีก หาเงิน คนป่วยหลายช่วงนี้ โอ้พุ่นน่ะ เอางัวลงมากินหญ้าแล้วแบบนี้ เลี้ยงงัวแล้วได้คูรูซุมื้อนี่ อากาศดีมากเลยครับพี่น้อง แคนหนาวไหม ฮะ แคน แคน นี่ หนาวไหม แต่ก่อนเขาเอางัวมาเลี้ยงเขาบ่เอามาละติเดี๋ยวนี้ บ่ อาบน้ำอีกแล้วพุ่น โอ้ เจอกันใหม่ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ